สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เรามาทำแท้งน้ำแล้วก็ติดตั้งชุดโซล่าเซลล์นะครับวันนี้จะถ่ายวิดีโอส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นแท้งน้ำขนาด 4 เมตรนะครับผมความสูง 4 เมตร แล้วก็มีแผงโซล่าเซลล์อยู่ด้านบนนะครับอันนี้ลูกค้าจะใช้ถัง 2,000 ลิตร 2 ถังครับคืออยู่ชั้นบนกับชั้นล่างนะครับผม อันตัวชั้นล่างนี้ก็คือ ลูกค้าเขาสั่งเพิ่มพิเศษนะครับผม ครับ ตัวของเราก็จะเป็นถังด้านบนนะครับ ตัวนี้โครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับผมแล้วเราก็มีการพ่นสีเคลือบกัลวาไนซ์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เคลือบเงา อีกชั้นหนึ่งนะครับแข็งแรงมากนะครับผม ตัวนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับทำงานได้ตลอดนะครับผมไม่ต้องกลัวมีแดดนะครับผมนะ ไม่ต้องเปลืองไฟเลยครับผมใส่ลูกลอยให้เรียบร้อยนะครับทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลไม่ต้องมายุ่งกับระบบเลยนะครับทุกอย่างจัดการ อัตโนมัตินะครับ แผงอยู่ด้านบนโครงสร้างสวยงามครับผมเราทำ อันนี้จะเป็นโคกหนองนาของลูกค้านะครับ กำลังทำ แบบให้สวยงามเลยครับ ด้วยระบบก็จะมีการพับผ่าให้เรียบร้อยครับผมมีเส้นกรามให้ลูกค้าเลยเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ งานเรียบร้อยนะครับเก็บงาน ข้างล่างก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีบันไดขึ้นนะครับผมของเราพิเศษอย่างนะครับผม มีบันไดขึ้นไปชั้นล่างนะครับแล้วก็มีบันไดสำหรับทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับผมนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็นของซันเทคนะครับรับประกัน 20 ปีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสมมติรับประกัน 2 ปีเลยนะครับผม ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับไม่ต้องกังวล เป็นระบบลูกลอยนะครับผมทำงานอัตโนมัติ อันนี้ก็คือจะส่งน้ำ ส่งน้ำ นี่เป็นโคกหนองนามาเอี่ยมเลยนะครับลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์สนใจแท้งน้ำก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0839154536 นะครับผมนะครับเราจะมีความเชี่ยวชาญพิเศษนะครับประสบการณ์ค่อนข้างหนัก เกี่ยวกับแท้งน้ำแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับผมเกี่ยวกับงานเกษตรเลยนะครับติดต่อเรามาได้นะครับผม ขอบคุณครับ